สวัสดียามแลงครับในวันสงกรานต์ครับวันที่ สิบสาม เมษายน ต้อนรับเทศกาลโควิดครับผมไปไหนบัดได้ครับช่วงนี้ครับ ไปอย่างใดสมควรรังเกียจเป็นจำเลยสังคมนะครับมีอย่างกินไปกาดไปกลมให้เข้าเออ จอประกาศครับ จอลวงจอใส่ห้านะครับจอดดาดนะครับผมเอาแล้วครับมาดูกันครับมีพิธีเลยต้องอย่างสักอย่างครับวันนี้เป็นห้องว่าเมนูคนตุกของแต่ จอประกาศใส่ห้าครับผมมาดูกันเลย อันดับแรกครับผม วิธีเลยตองเลยมีอย่างนักเลยครับนี่ครับกะปิครับต้มน้ำตั้งน้ำแล้วใส่กะปิเลย นี่ครับนี่ใส่กะปิเข้าไปสักหนึ่งจ้อนครับ อ่ะหนึ่งจ้อนใส่หน่อยอ่ะ ประมาณหนึ่งจ้อนครับ อ่าจากนั้นครับร้านี่ปลาห้าครับ ใส่ไปสัก หนึ่งจ้อน นี่ครับผมมันแค่มีก็นี่ครับ ใส่น้ำมันไปเลย อ่านี่ โอเค แล้ววันนี้ครับรอมันเดือดครับอันนี้ครับแล้วต่อไปครับ ห้าแห้งครับนี่ห้าปลาสลากนี่ครับผม ใส่สักสามตัวครับ นี่ใส่ไปทั้งตัวเลยก็ได้นี่นี่นี่ครับผมเอารอน้ำเดือดครับเอาแล้วครับผมน้ำเดือดแล้วครับเอาละ ใส่ผักกาดไปเลย นี่ ใส่ไปเลยครับ อืมใส่ไปเลย อืมใส่ไปเลย ครับผม นี่แตกคอมุดแตกคอมุดวันนี้ครับ นี่แตกคอมุดวันนี้ปิดฝา ครับ ครับผมระหว่างที่เรารอผักกาดสุกครับเราก็มาเจอพระเอกของเราครับ ถั่วเน่าครับ อ้าวถั่วเน่ามาลนไฟก่อนครับมาแอนไฟให้มันสุกก่อนครับเนาะ เอาถั่วเน่าเลยแอนไฟลนไฟให้มันสุกครับเดี๋ยวเราใส่ใจเครื่องแผ่นครับงานนี้ผมใจเครื่องแผ่นเองนะพอแล้วครับผม นี่ครับ แอนมาแล้วย่างไฟมาแล้ว หอมหอมวะห่อนเครื่องแผ่นเสร็จแล้วก็มาตำเลยครับ อ่า อืมอืมอืม เอาแล้วครับเรียบร้อย อ่าผ่านไปสักประมาณสิบนาทีครับผักกาดเขาเริ่มสุกเริ่มเปื่อยแล้วครับผมแล้วเราก็มาใส่ส้มเลยครับถ้ามามีบักขาม ก็ใส่มะนาวก็ได้ครับ เอาใส่ไปเลยบีบใส่เลยครับ บีบใส่เลยใส่ส้มมะนาวก่อน ครับเอาขยับบีบมะนาวกันนะครับอ่าใส่ส้มลงไปแล้วจิ้มเอานะครับว่า สอบส้มนักก็ใส่นักสอบส้มน้อยก็ใส่น้อยครับแล้วแปลกปากไข่แปลกมันนะครับเนาะสูตรเบาเท่านี่มีการตายตัวครับมักเอาปากตัวเก่าว่าครับ หลังจากนั้นเขาก็ใส่นี่เลยครับถั่วเน่าที่เขาตำไว้ครับละเลงลงไปเลย เอาใส่ลงไปเดี๋ยวก่อน ใส่น้ำไปครับนี่น้ำล้างโคกเลย น้ำล้างโคกเลย อ่ะโน่ยกใส่ถูกเบาถูกเบามาพอดีใจมันยกน้ำล้างโคกใส่ ใส่ไปเลย ซัว โอเคนะครับกับนี่ก็ ใส่ผงชูรส เดี๋ยว ผงชูรสใส่นิดหน่อยครับ โอเคจิ้มดู ก็จางยังครับ อืม ได้แล้วก็เราก็ปิดฝาไว้สักกำครับมือมันพักเปื่อยเห็นสักหน่อยครับผมแต้มแต้มผ่านไปห้านาทีครับปึ้มเห็นไหมครับสุกแล้ว สีผักกาดก็จะเปลี่ยนไปครับจากสีเขียวก็จะกลายเป็นสีเศร้าแบบนี้ครับยิ่งถ้ามันเย็นไปหน่อยมันก็สีมันก็จะเปลี่ยนนะครับผมเรียบร้อยแล้วปิดเลย ปั๊บโอเคเดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จานนี่พอครับเรียบร้อยแล้วครับผมจอผักกาดใส่ห้าแห้งนี่ สูตรง่ายๆครับอันนี้โควิดครับไปไหนไม่ได้ก็จอจอผักกาดใส่ห้าเนี่ยครับแต่จอดดาดครับ นี่ครับกินกับน้ำพริกตาแดงน้ำพริกห้าตาแดง นี่ครับหอมแดงเหี่ยมมากครับพอแล้วครับเมนูนี่ครับวันที่สิบสามวันสงกรานต์วันโควิดไปไหนไปได้ครับ อยู่บ้าน ไม่ได้เป็นโควิดนะครับเนี่ยแต่เขากลัวผมอิ่มได้ข่าวเขาว่าไปเลย เอ้ากินหมูอี้กับพอแล้วครับมีแกงไก่อยู่หั่นยังไงอยู่โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลองมาทำตามดูครับเมนูนี้เป็นโคตรง่ายเลยนะครับผม เอาละครับ